บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านพึ่งมัทุรีประชาสรรค์ขณะนั้นเป็นสปอกันทรารม สปจศรีสะเกษรวมอายุราชการ สี่สิบ ปีครับ ก็มีหลายความรู้สึกนะ ความรู้สึกแรกตกใจเลยว่า เอ๊ะ เราจะเกษียณแล้วเหรอ เอ่อ ความรู้สึกที่สองก็คือรู้สึกเศร้าใจว่า เอ๊ะ นี่กำลังชรากำลังอยู่ในวัยชราเลย ตกใจหมดเลยที่รู้ตัวเองว่าจะเกษียณ มี มีสองโครงการนะ โครงการแรกก็จะทำไร่ทำนานี่แหละ เพื่อหวนรำลึกถึงอาชีพของพ่อแม่ที่ทำไร่ทำนายากจน อุตส่าห์ส่งลูกหลานเรียนจนได้ทำงานดีๆ จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็โครงการที่สองก็เยี่ยมญาติพี่น้อง ลูกหลานคนโน้นคนนี้เพื่อความสุขใจก็อยากฝากข้อคิดในการทำงานให้น้องๆที่ยังไม่ได้เกษียณฟังว่าให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่ารอให้ถึงวันเกษียณไม่งั้นมันจะไม่ได้ทำ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ดิฉันชื่อนางสมหวังสารพัฒน์ค่ะ ตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านหนองแก้ว ราชผดุงวิทยา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รับราชการครูครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลหนองกรุง กิ่งอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ระดับเงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท โดยได้เป็นครูทุนนะคะ ครูทุนต้องอยู่ในที่โรงเรียนบ้านหนองแวงเป็นเวลา ห้า ปีถึงจะย้ายได้นะคะ อายุราชการจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ สี่สิบสอง ปีค่ะ
ครับความรู้สึกในวัยเกษียณเนี่ยความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความรู้สึกในวัยเกษียณก็คือ รู้สึกใจหายนะคะเพราะว่าในแต่ละวันเราจะต้องได้เดินทางมาที่โรงเรียนก็โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านของตัวเองและลูกศิษย์ทุกคนก็เหมือนกับลูกของเรา ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องไม่ได้เจอเขาอีกแล้วซึ่งเราต้องเจอบ้าน ก็คือโรงเรียนลูกศิษย์ก็คือลูกของเราเนี่ยเป็นเวลาสี่สิบสองปีแล้ววันใดวันหนึ่งเรา ไม่ได้เจอเขาอีกก็มีความรู้สึกว่าใจหายค่ะ แผนการ หลังเกษียณก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แผนการในวัยเกษียณก็คืออยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแต่ไม่มีเวลาเต็มที่ให้กับมัน รู้สึกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาได้มีเวลาศึกษา ในเรื่องของโลกใหม่ โลกของยุคดิจิทัล มีความรู้สึก ลึกซึ้งกับเรื่องของการลงทุน <laughs> ชอบการลงทุนเป็นที่สุดในชีวิตจิตใจก็ในวัยอาจจะหกสิบแต่ตัวเองเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจน เจนแซด <laughs> เป็นคนเจนแซดก็คิดว่าถ้าตัวเองเกษียณแล้วอยากจะท่องเที่ยวไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องของอะไรซึ่ง มันก็เหมือนกับว่า แต่แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่ใช่ว่าเราจะนำเงินทั้งหมดไปจริงจังกับมันทั้งหมดคือเราเราจะ ไปในรูปแบบของ ความสุข ความสุขแบ่งปันความสุข แบ่งปัน สินทรัพย์ส่วนหนึ่งไว้ ไว้ใช้ ค่ะอีกส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนเพื่อให้มันผลิตผลงอกงามเติบโตไปในภายภาคหน้าค่ะค่ะ ในข้อคิดกับน้องๆที่เป็นครูรุ่นหลัง ก็อยากให้ข้อคิดแต่แต่แต่ตัวดิฉันเองมีความคิดว่า คุณครูสมัยก่อนกับคุณครูสมัยใหม่ อาจจะมีความคิดที่แตกต่างก็อยากจะฝากสิ่งที่ สำคัญก็คือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอย่างน้อยๆความเมตตาความเมตตากับเด็กและความจริงใจ จริงใจกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจริงใจกับคำพูดจริงใจกับเวลาจริงใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำคืออยากให้น้องๆมีความอดทนความอดทนจะนำมาซึ่งความสำเร็จคนอื่นอาจจะมองว่า ตัวเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ตัวดิฉันเองคิดว่าดิฉันเองประสบผลสำเร็จในชีวิตราชการหกสิบปีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางดรุณีกนกแก้ว อยู่โรงเรียนบ้านแสงใหญ่คุรุราชบำรุง ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษ
ครับไม่ทราบว่าบรรจุข้าราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนอะไรครับ
บ้านหนองแวง อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อ วันที่สามมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะ วัยเกษียณนี้ เรามีความรู้สึกอยากจะ รับเลี้ยงดูหลาน แล้วก็รีดเสื้อผ้าให้พ่อมาทำงานนะคะ จะฝากให้นักเรียนมีข้อคิดในการเรียนการศึกษา การเรียนรู้มีการศึกษายิ่งยิ่งขึ้นต่อไป จะฝากลูกลูกให้ทุกคน ให้เป็นเด็กดีตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายเสถียรใจอุ่นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกอกหัวนา บรรจุ รับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านกอกหัวนาเมื่อวันที่สิบมิถุนายนคศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุราชการ ทั้งหมดสามสิบหกปีมาบรรจุที่โรงเรียนบ้านกอกหัวนา บรรจุที่นี่และเกษียณที่นี่ครับรวมเป็นสามสิบหกปี ความรู้สึกในวัยเกษียณ รู้สึกว่า ในส่วนนี้นะครับก็เป็นที่ใจหายอยู่เหมือนกันคิดว่าเวลาที่เรารับราชการนี้คิดว่ามันเป็น เวลามันมันมันน้อยเต็มที นะครับการทำงานนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นในลักษณะของคือทำในลักษณะของทำด้วยความ เต็มใจ ในเมื่อเราทำด้วยความเต็มใจรู้สึกว่าเออเวลามันมันน้อยมันกระชั้นชิดมากนะครับทำให้เรานี่รู้สึกว่าเออในในลักษณะตอนนี้ก็ยังยังมีข้างค้างอยู่ว่าเอองานที่เรายังทำอยู่นี่เหมือนกับเราเราทำยังไม่เสร็จ นะในลักษณะสิ่งที่เราทำมาสามสิบหกกว่าปีครับ หลังจากเกษียณเสร็จนะทีแรกเนี่ยคิดว่าในในช่วงที่คุณแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นที่คุณแม่ท่านติดเตียงอยู่ก็คิดว่าในวัยเกษียณที่ทีแรกคิดว่าก็จะไปดูแลคุณแม่ให้ได้เต็มที่แต่ในในก็ถือว่าเสียใจอยู่นะครับทำทำไม่ได้ตามตรงนั้น ก็คงจะเป็นในลักษณะของไป นอกจากคุณแม่ก็คงจะเป็นคุณตาคุณยาย ที่บ้านท่านก็อายุมากแล้วท่านก็แก่มากแล้วก็คงให้ทำกิจการเล็กๆน้อยๆช่วยท่านในส่วนนี้นะครับก็ดูแลกิจการบ้างอีกส่วนหนึ่งครับผม ส่วนข้อคิดอยากจะฝากกับรุ่นรุ่นน้องนะครับสิ่งที่อยากจะฝากก็คือ การทำงานนี่ เราอยากคิดว่าไปทำเพื่อผลประโยชน์นะครับคืออยากจะให้คิดว่าทำงานนี่เพื่อเด็ก และให้เกิดจากใจเพราะในสิ่งนั้นตามมาปุ๊บสิ่งที่มันจะเกิดก็คือความศรัทธาความศรัทธาจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นคือผลมันก็จะตามมาเองในในไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรือว่าในปัจจุบันนะครับคืออย่างน้อยก็ขอให้ทำงานในลักษณะของว่า ทำงานด้วยใจทำงานด้วยจิต ทำงานด้วยจิตอาสา สิ่งที่ทำมามันก็จะเกิดผลกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันหรือว่าอนาคต ครับในในส่วนนี้สิ่งที่อยากจะฝากกับลูกๆนักเรียนนะครับที่อยู่ในในเบื้องเราก็อยากจะให้ ให้ ตั้งใจเรียนนะอยากจะให้ตั้งใจเรียนเพื่อเพื่ออนาคตอย่างน้อยๆนะมันเราเราทำดีในวันนี้ อันในอนาคตมันก็จะส่งผลมากับที่เรา ตลอดครับตรงนี้ คุณครูก็ยังผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันจะเกิดนะครับจะเกิดกับตัวเราอย่างแน่นอนนะครับ